หน่วยหนูน้อยพอเพียง เรื่อง ความหมายของความพอเพียง
สวัสดีเจอกันยามเช้า พวกเราสดใสแข็งแรง ออกกำลังให้แก้มแดงแดง เราเข้มแข็งยิ้มรับวันใหม่ เราเข้มแข็งยิ้มรับวันใหม่
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันในเช้าวันจันทร์ค่ะ วันนี้เจอกันในหน่วยหนูน้อยพอเพียงค่ะ กับกิจกรรมแรกของเราชื่อว่ากิจกรรม เช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง เด็กๆ พร้อมที่จะไปทำกิจกรรมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
กิจกรรม เช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง
เพลง รวมเงิน รวมเงินรวมเงินวันนี้
ถ้าจะให้ดีอย่าให้มีผิดพลาด
ผู้หญิงนั้นเป็นเหรียญบาท ผู้หญิงนั้นเป็นเหรียญบาท ผู้ชายเก่งกาจหนึ่งบาทเท่ากัน ให้เด็กรวมเงินจำนวนหนึ่งบาท รวมเงินรวมเงินวันนี้
ถ้าจะให้ดีอย่าให้มีผิดพลาด
ผู้หญิงนั้นเป็นเหรียญบาท ผู้หญิงนั้นเป็นเหรียญบาท ผู้ชายเก่งกาจหนึ่งบาทเท่ากัน ให้เด็กๆรวมเงินจำนวนเงินห้าบาท
ค่ะหลังจากที่เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูนิกกับคุณครูแต้มนะคะ ก็จะพาเด็กๆนะคะ มาผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันนะคะ
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง มดง่ามทำงาน มดง่ามเดินตามกันเป็นระเบียบ เพื่อเก็บข้าวไว้เป็นอาหาร มดง่ามช่วยกันเก็บอาหารโดยไม่หลีกเลี่ยงช่วยกัน ยามแล้งก็มีอาหาร มดง่ามต่างขยันตั้งแต่เช้าจนเย็น มีตั๊กแตนตัวหนึ่งลำพอง เดินเมียงมองเข้ามาหา และถามมดง่ามว่า ทำงานเหนื่อยไหม ฉันชอบร้องเพลง ฉันไม่ชอบทำงาน ช่างน่าเบื่อ ฉันชอบร้องเพลงเต้นรำ ตั๊กแตนร้องเพลงเต้นรำทั้งวัน ไม่สนใจจะเก็บอาหารไว้ มดง่ามชักชวนให้ตั๊กแตนทำงานเก็บอาหารไว้ แต่ตั๊กแตนไม่สนใจจะเก็บออมอาหารไว้ หน้าแล้งมาถึง ท้องนาซึ่งเคยมีอาหาร แต่ขณะนี้มองไม่พบอาหารเหล่านั้นเลย ตั๊กแตนหิวโหยจนหมดแรง เสียงแหบแห้ง ตั๊กแตนคิดถึงมดง่าม จึงไปขออาหารมดง่าม มดง่ามสงสาร จึงแบ่งอาหารให้ตั๊กแตน ตั๊กแตนจึงซึ้งใจมดง่าม ที่แบ่งอาหารให้ นับตั้งแต่วันนั้นมา ตั๊กแตนก็ขยันหาอาหารไว้ ประหยัดอดออมได้ ตั๊กแตนและมดง่ามจึงมีสุขทุกคืนวัน
กับกิจกรรมกลุ่มใหญ่ประจำวันจันทร์นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยหนูน้อยพอเพียงค่ะ เรื่องความหมายของความพอเพียงค่ะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้ชมนิทาน เรื่องมดง่ามทำงานไปนะคะคุณครูก็มีคำถามในนิทานมาถามเด็กๆด้วยค่ะคำถามที่หนึ่งก็คือเด็กๆบอกได้หรือไม่ว่าในนิทานนะคะ มีใครบ้างคำถามที่สองมดง่ามมีนิสัยอย่างไร คำถามที่สามตั๊กแตนมีนิสัยอย่างไรคำถามที่สี่เกิดอะไรขึ้นกับมดง่ามและตั๊กแตนคะ คำถามที่ห้าการประหยัดคืออะไร และคำถามที่หกค่ะ เด็กๆคิดว่าความพอเพียงคืออะไรคะลองนึกคำตอบกันดูนะคะเก่งมากเลยค่ะค่ะให้เด็กๆนะคะเลือก ตัวละครที่ชอบนะคะในนิทานนะคะพร้อมทั้งบอกเหตุผลที่เด็กๆชอบนะคะว่าชอบเพราะเหตุใด คำศัพท์ประจำวันจันทร์นะคะคุณครูก็มีคำศัพท์มาฝากเด็กๆด้วยค่ะคำว่า save ประกอบด้วย S A V E save อีกรอบนะคะ save แปลว่าประหยัดนั่นเองค่ะพอเพียงนะคะหมายถึงการใช้เงินสิ่งของเวลาและทรัพยากรต่างๆเท่าที่จำเป็นค่ะและการเก็บรักษานั่นเองหรือออมส่วนที่เหลือไว้ใช้ในโอกาสอันควรเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นการใช้ทรัพยากรควรใช้ได้เหมาะสมและเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะไม่หลงค่านิยมที่ไม่ถูกต้องและไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายจนจนเกินความจำเป็นมีความพอประมาณไม่โลภมากและอยากได้ของเกินความจำเป็นไม่ใช้จ่ายเกินตัวนั่นเองค่ะ
กิจกรรมสร้างสรรค์
ค่ะสำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ในเช้าวันจันทร์นี้นะคะ ก็มาพบกับคุณครูนิดเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะคุณครูนิดมีกิจกรรมนะคะมาฝากเด็กๆนะคะ กิจกรรมการพิมพ์ภาพเหรียญนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ หนึ่งนะคะมีใบงานนะคะสำหรับวันจันทร์นะคะสองนะคะมีเหรียญนะคะเหรียญหนึ่งบาทนะคะ เหรียญห้าบาทนะคะ แล้วก็เหรียญสิบบาทนะคะ สามนะคะสีไม้นะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเด็กๆมาดูขั้นตอนและวิธีการทำได้เลยนะคะ
ขั้นตอนและวิธีการทำการพิมพ์ภาพนะคะ พิมพ์ภาพจากเหรียญนะคะเราจะนำเหรียญนะคะวางไว้ใต้กระดาษของเราแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะใช้สีไม้นะคะขูดทีละหนึ่งเหรียญนะคะ ใช้มือนะคะจับตรงเหรียญไว้นะคะเพื่อไม่ให้เหรียญเคลื่อนนะคะ แล้วก็จะขูดตามลายไปอย่างนี้นะคะแล้วเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าจะมีลวดลายที่นูนขึ้นนะคะ ระบายเป็นวนแบบนี้นะคะ ตามเหรียญไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะก็คือเสร็จแล้วค่ะเหรียญหนึ่งบาทนะคะก็จะมีรอยนูนขึ้นมานะคะ ตรงไหนนะคะที่สมมติว่าตรงนี้ยังไม่มีลวดลายอ่ะขึ้นมานูนขึ้นมานะคะเด็กๆก็อาจจะพ่นสีนะคะอ่ะพิมพ์ไปอีกนะคะแบบนี้นะคะอ่ะ ไปเรื่อยๆนะคะโอเคค่ะอันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ